บ้านเกิดน้ำฟ้า ธัญญภัสร์ถูกมองไม่เหมาะสมขึ้นเป็นนางเอก ถูกมองไม่เหมาะสมอายุ 17 ขึ้นเป็นนางเอก บ้านเกิดน้ำฟ้า ธัญญภัสร์จากตัวประกอบบทคนใช้ถูกเบลล่าดันจนได้เป็นนางเอกช่อง 3 น้ำฟ้า ธัญญภัสร์เรียกว่าเป็นสาวสวยสุดน่ารักอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองเลยจริงๆ ด้วยความสวยและหน้าใสที่มองแล้วรู้สึกดีต่อใจอย่างจริงจังเลยทีเดียว และเราเชื่อว่าหลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้ว่าฉายาของเธอคือ น้ำฟ้าเม็ดฟู น้ำฟ้า ธัญญภัสร์ในสมัยที่เรียนมัธยมเธอมีฉายาที่เพื่อนเรียกว่าน้ำฟ้าเม็ดฟู เพราะมาจากที่ช่วงหนึ่งเธอทำงานหนักจนคุณแม่ของเธอต้องซื้อวิตามิน ที่เป็นแบบละลายน้ำแล้วเป็นฟองมาให้เธอกิน ซึ่งเพื่อนๆ ก็จะล้อเธอจนกลายเป็นฉายาทุกวันนี้เรื่องการเรียนนั้น ในตอนแรกเธอมีความฝัน ที่จะเป็นทันตแพทย์แต่เมื่อมีโอกาสที่จะได้เข้าวงการบันเทิงเธอจึงงอเบนเข็มมาทางนี้มากกว่า ซึ่งก็เรียกว่าตรงกับตัวตนของเธอเป็นอย่างมาก เพราะเธอนั้นชอบงานด้านศิลปะทั้งเต้น ร้องเพลงรวมไปถึงเล่นดนตรีด้วยนั่นเอง ซึ่งเธอหลังเรียนจบระดับชั้นมัธยมเธอก็เข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เพื่อให้ตรงกับสายงานที่เธอทำนั่นเอง จากนั้นช่วงมัธยมอายุประมาณ 15 ปีมีพี่โมเดลลิ่งติดต่อมาทาง Facebook ชวนให้ลองไปแคสติ้งงานตอนนั้น ไม่ลังเลเลยครับ เพราะชอบงานด้านนี้และอยากทำงานในวงการบันเทิงอยู่แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้หนูมีความฝันว่าอยากเป็นนักร้อง เพราะชอบร้องเพลงชอบเต้นแต่โอกาสด้านการแสดงเข้ามาก่อนพอได้ลองทำก็ชอบมากๆ และได้เล่นละครเรื่องแรก คือสายลับจับแอปหนูยังจำความรู้สึกตอนเข้าฉากครั้งแรกได้ดีเลยตื่นเต้นมากๆ แต่การที่เราได้สวมบทบาท เป็นตัวละครเป็นอะไรที่สนุกมากๆ เช่นกัน พอช่วงที่ใกล้จบมัธยมปลายหนูได้ทุนเรียนต่อมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นทุนที่มอบให้นักเรียนเรียนดีที่ทำกิจกรรมของโรงเรียน ซึ่งตอนนั้นนอกจากความสนใจงานเบื้องหน้าก็อยากลองทำงานเบื้องหลังด้วย จึงเลือกเรียนคณะนิเทศศาสตร์ ภาควิชาวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ จากละครเรื่องแรกหนูมีโอกาสแสดงในบทบาทอื่นๆ ได้เรียนรู้การแสดงเพิ่มขึ้นทำให้เริ่มมีเป้าหมายมีภาพของตัวเองที่ชัดเจนขึ้น คืออยากเรียนรู้พัฒนาตัวเองและประสบความสำเร็จในอาชีพนักแสดงค่ะ ทุกวันนี้หนูภูมิใจที่ได้ทำงานตรงนี้ ได้เป็นเสาหลักของครอบครัวดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆในบ้าน ซึ่งถ้ามีคะแนนเต็ม 10 คงให้ตัวเองประมาณ 8 ค่ะ ยิ้ม เพราะยังต้องฝึกฝนและเก็บประสบการณ์ต่อไปเรื่อยๆ หนูคิดว่าเสน่ห์ของการแสดงอยู่ที่การได้เจอผู้คนหลากหลาย ได้สวมบทบาท เป็นคาแรคเตอร์ต่างๆ ได้เข้าใจความคิดของคนในหลายๆ แบบ และได้ลองทำอะไรที่ในชีวิตจริง ไม่มีโอกาสได้ทำและเจอเรื่องเซอร์ไพรส์อยู่ตลอด เรียกได้ว่าเธอเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่มีประสบความสำเร็จเรื่องของการแสดงได้อย่างมาก ตั้งแต่อายุยังน้อยจริง ฮ่าฮ่าแม้เธอจะถูกกระแสดราม่าเรื่องของความสวยที่ไม่เหมาะที่จะเป็นนางเอก ตั้งแต่ตอนรับบทนางเอกเรื่องแรกแล้วนั้น แต่เธอก็ได้พิสูจน์ตัวเองว่าสามารถรับบทนางเอกและบทต่างๆ ได้อย่างดี